บอกแกแล้วใช่ไหมให้ใช้ Basspro Power
ผมขอโทษผมซื้อหูฟังราคา 5,000 บาทมาแล้ว
แกยังไม่รู้เหรอว่า Basspro Power เนี่ยรถทับก็ยังไม่พัง ขนาดไฟร้อนๆเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้ น้ำนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ราคาต่างกันถึง 10 เท่า แถมยังมาพร้อมกับระบบตัดเสียงอีกด้วยทำไมแกยังไม่ซื้อ รีบไปสั่งซื้อซะ หูฟังยี่ห้อ Basspro Power มีให้เลือก 3 สี เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่ชอบลุย เคส Basspro Power สามารถกันน้ำ กันกระแทกได้ Basspro Power มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 30 นาที รองรับกับ USB รุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบ Noise Cancelling ตัดเสียงรอบข้างได้ 100% และโหมด Ambient ฟังเพลงพร้อมกับได้ยินเสียงรอบข้างได้ ตัวหูฟัง Basspro Power มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ทั้งหูฟังและเคสกันน้ำได้ระดับ IPX7 กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังยี่ห้อ Basspro Power ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 699 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ